วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศร้าน Vanilla Sky Bangpha เข้าไปดูด้านในกันครับเพื่อนๆ ที่ร้านเขาจะทำ เหมือนทางเดินยื่นออกมา ให้เราเดิน มาดูวิวทะเลได้ มาดูหน้าตาอาหารของทางร้าน อันนี้เราสั่งกะเพรา หมูสับไข่ดาว ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เดี๋ยวจะชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้นะครับกะเพรา ชิมคั่วไก่นิดนึง ลุย อันนี้ข้าวน้ำพริกลงเรือ อาหารอร่อยเพื่อนๆ รีวิวคร่าวๆ ยังไงมาก็ ลองชิมรสชาติอาหารที่ร้านดูนะครับ ร้าน Vanilla Sky Bangpha ถือเป็นอีกหนึ่งร้านริมทะเลที่มีวิวสวย มีเวลาลองแวะมาดูนะครับเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วย คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหน ติดตามชม วันนี้ขอ ไปก่อนครับเพื่อนๆ บ๊ายบายครับ